สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็เราจะมาเรียนเกี่ยวกับความเข้มข้นของสารละลายนะคะ จากที่เราเรียนไปแล้วว่าสารละลายคืออะไร องค์ประกอบของสารละลายมีอะไรบ้างนะ ทีนี้เวลาที่มีการผสมสารกันเนี่ยทำเป็นสารละลายเนี่ยมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในการผสมที่แตกต่างกันนะคะ พวกนั้นก็จะบ่งบอกถึงตัวความเข้มข้นนะคะ ซึ่งค่าที่แสดงความเข้มข้นนะมันก็คือปริมาณตัวละลายนะคะ อันนี้บอกตัวละลายที่ละลายในตัวทำละลายหรือว่าสารละลายนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม รูปแบบนะคะ อันแรกคือร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะ ตัวนี้เป็นความเข้มข้นที่บอกถึงปริมาณตัวละลายที่เป็นกรัมที่ละลายในสารละลาย หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ แล้วก็จะมีร้อยละโดยปริมาตรนะ หรือเรียกว่าเต็มๆก็คือร้อยละโดยปริมาตรต่อปริมาตรนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นการบอกปริมาณตัวละลายที่เป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะ ในสารละลาย หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ และอันที่สามก็คือร้อยละโดยมวล หรือจะเรียกเต็มๆว่าร้อยละโดยมวลต่อมวลนะคะ ตัวนี้เป็นความเข้มข้นที่บอกถึงปริมาณตัวละลายที่เป็นกรัมในสารละลาย หนึ่งร้อย กรัมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันเลย อันแรกนะคะคือร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะ อ่ะตัวร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะ มันก็คือการบอกปริมาณตัวละลายที่เป็นกรัมในสารละลาย หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรนะ กรัมนะคะ เขียนแทนด้วยตัว G นะคะ ส่วนลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ จะเขียนแทนด้วย ซี เอ็ม กำลังสามอ่ะนอกจากนี้นะคะ ถ้าไม่ใช้กรัมกับลูกบาศก์เซนติเมตรนะ มันก็จะมีอีกหน่วยหนึ่งนะคะ เป็นหน่วยที่ใหญ่ขึ้นมาอ่ะจากกรัมนะคะ หน่วยที่ใหญ่ขึ้นมาก็คือกิโลกรัม จากลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ หน่วยที่ใหญ่ขึ้นมาก็คือลิตรนะ อ่ากรัม กรัมกับลูกบาศก์เซนเนี่ย อันนี้คู่กัน แล้วก็กิโลกรัมกับลิตรตัวนี้คู่กันนะคะ เวลาคำนวณก็ต้องดูหน่วยให้ดีๆ ถ้าเมื่อใดที่สมมติให้มวลเนี่ยมาเป็นกรัมแล้วถามหาปริมาตรเป็นลิตร เราก็จะยึดตัว ลิตรนะคะ ยึดตัวลิตรไว้เป็นหลักนะ แสดงว่าเราจะยึดหน่วยนี้นะคะ ซึ่งลิตรคู่กับอะไรล่ะ ลิตรคู่กับกิโลกรัม ดังนั้นเราต้องทำการเปลี่ยนกรัมให้เป็นกิโลกรัมก่อนนะคะ ถึงจะสามารถคำนวณได้เนาะ อ่ะตัวกรัมนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นกิโลกรัมเนาะ เราก็มาเทียบกัน หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ย มันมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน กรัมนะคะ เอาตัวนี้ไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์ ส่วนลูกบาศก์เซนนะคะ หนึ่ง ลิตรนะ จะเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร อ่า อันนี้ก็คือ สอง ตัวนี้คู่กัน สอง ตัวนี้คู่กันนะคะ เรามาดูนะคะว่าจะคำนวณยังไง ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะ ตัวร้อยละมันจะเขียนแทนด้วยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ทีนี้คำว่ามวล มวลนะคะในภาษาอังกฤษมันคือ mass อ่ะดังนั้นคำว่ามวลมิจะเขียนแทนด้วยตัว M นะทีนี้คำว่าปริมาตร ปริมาตรในภาษาอังกฤษคือ volume นะคะ มิจะเขียนแทนด้วยตัว V เราก็จะได้ว่าร้อยละเป็นตัวเปอร์เซ็นต์นะคะ โดยมวลก็คือ M ต่อ ก็คือตัว slash หรือว่าทับนะคะ ต่อหมายถึงหารกันนะ ต่อปริมาตรนะคะ ก็จะเป็นร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร เปอร์เซ็นต์ M ต่อ V นั่นเองค่ะ เท่ากับ ฝั่งขวามือนะคะ มวลของตัวละลายหารปริมาตรของสารละลายนะ มวลก็คือตัว M อ่าหารด้วยปริมาตรของสารละลายนะคะ ก็คือ V V คือปริมาตรเนาะ ซึ่งมวลตัวนี้นะคะ มีก็จะเขียนกำกับเป็นตัวห้อยไว้ว่าเป็นมวลของตัวละลายตลลนะคะ แล้วก็ปริมาตร ปริมาตรของสารละลายก็สลลโอเค แล้วก็คูณหนึ่งร้อยค่ะ ปึ๊บ อันนี้คือสูตรที่เราจะใช้นะคะ เราจะเขียนเต็มแบบนี้ก็ได้นะ แต่มีคิดว่ามันยาวไป ก็เลยพาเราเขียนแบบสั้นๆแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปฝึกทำโจทย์กันนะคะ เป็นตัวอย่างโจทย์นะ มีอยู่ในหนังสือนะคะ อยู่ในหน้า สามสิบห้า ค่ะ ตัวอย่างโจทย์ที่หนึ่งอ่าโจทย์บอกว่าเมื่อละลายจุนสี เจ็ด กรัมในน้ำนะคะ ได้สารละลายปริมาตร สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร สารละลายจุนสีนี้มีความเข้มข้นเท่าใดในหน่วยร้อยละโดยปริมาตร เอ่อ ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะ เราก็มาวิเคราะห์โจทย์ว่าโจทย์ให้อะไรเราบ้างนะ อันแรกนะคะที่เราจะทำ อ่ะ วิธีทำ พอเขียนวิธีทำเสร็จแล้วนะคะ ก็คือการวิเคราะห์โจทย์ จากโจทย์รู้อะไรบ้าง จากโจทย์ รู้ประโยคแรกนะคะ จุนสีเจ็ดกรัม กรัมคือหน่วยของมวล อ่า แสดงว่ามวลเท่ากับเจ็ดกรัม ได้สารละลายนะคะ ตัวนี้บอกมาว่าสารละลายตัวนี้มีปริมาตร สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ แสดงว่านี้คือ V นะ แล้วเป็น V ของสารละลายนะคะ เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร อ่า ซึ่งตัวนี้เป็นสลลเรียบร้อยแล้วนะคะ หรืออีกตัวหนึ่งคือตลลนะ ที่เราจะใช้ในการคำนวณจะมีอยู่สองตัวคือตัวละลายนะคะ เราเขียนแทนด้วยตลลแล้วก็ สารละลายเราเขียนแทนด้วยสลลนะคะ อ่ะ ทีนี้สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ โจทย์ถามว่าสารละลายจุนสีนี้จะมีความเข้มข้น ถามหาความเข้มข้นนั่นเองนะคะ ในหน่วยร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร แสดงว่าถามหาเปอร์เซ็นต์ M ต่อ V ว่าเท่ากับเท่าไหร่อ่ะ หลังจากที่เราวิเคราะห์โจทย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมา เลือกใช้สูตรนะคะ ซึ่งตอนนี้เราเพิ่งเรียนเรื่องแรกนะคะ มีแค่สูตรเดียวนะ ก็มาจาก จากคำนี้คือจากสูตรนะคะ จากสูตรของเรา สูตรของเราคือ เปอร์เซ็นต์ M ต่อ V เท่ากับ M ตลล หารด้วย V สลลนะคะ คูณหนึ่งร้อยอ่านี่คือสูตร ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือการแทนค่า แทนค่านะคะ ก็คือแทนค่าลงในสูตร อันนี้คือสูตรของเราที่ได้มานะคะ ตัวที่จะเอาไปแทนค่าคือพวกตัวเลขพวกนี้นะ ที่เราวิเคราะห์ออกมาแล้ว อันไหนที่มีค่าเป็นตัวเลขนะคะ เราก็แทนลงไปเป็นตัวเลข แต่ตัวไหนที่ยังไม่รู้ค่า ให้เราติดตัวมันไว้นะ เช่น เปอร์เซ็นต์ M ต่อ V นะคะ อันนี้เรายังไม่รู้ค่านะ พวกเราต้องการหา ดังนั้นเราจะติดตัวมันไว้ ก็คือเปอร์เซ็นต์ M ต่อ V เหมือนเดิม อ่ะ เท่ากับ M ตลนะคะ M ตลในโจทย์เนี่ยให้มาว่าเป็น เจ็ด เราก็แทนลงไปเป็น เจ็ด แล้วก็หารด้วย V สลลนะคะ อันนี้ V สลลนะ V สลลเป็น สองร้อยห้าสิบ ก็แทนลงไป สองร้อยห้าสิบ คูณ หนึ่งร้อย นะคะ หนึ่งร้อย คือตัวเลขที่อยู่ในสูตร จากนั้นเราก็ทำการคำนวณหาค่าออกมานะคะ จึ๊บ ศูนย์ตัดศูนย์นะคะ เจ็ด เจ็ดกับสิบ คูณกันเป็น เจ็ดสิบ อ่า เจ็ดสิบ หารด้วย ยี่สิบห้า นะคะ เราจะได้ว่า อ่า เปอร์เซ็นต์ M ต่อ V นะคะ เท่ากับ สองจุดแปด อ่า ได้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ตอบนะคะ ตอบออกมาเป็นประโยคนะคะ เขียนสรุปคำตอบออกมา อืม ก็คือการคัดลอกสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ อันนี้คือประโยคที่โจทย์ถามนะ ก็คัดลอกออกมาแล้วก็แทนค่าพวกคำถามที่ว่าเท่าใด เท่าไหร่ อะไรแบบเนี้ย ด้วยตัวเลขที่เราคำนวณได้นะคะ เราก็จะได้ว่า สารละลายจุนสีนี้ มีความเข้มข้น ร้อยละ สองจุดแปด โดย มวลต่อปริมาตร อ่ะ เรียบร้อยนะคะ ก็ถึงขั้นนี้ก็คือตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้คือง่ายมากนะ ให้ค่าพวกนี้มาเนาะ ให้ค่า M กับ V มาแล้วหาหาเปอร์เซ็นต์ เราก็แค่แทนค่าลงไป แทนค่าลงไป คำนวณออกมาได้เลยนะ แต่ถ้าสมมติว่าเขาให้ เปอร์เซ็นต์ M ต่อ V มาเรียบร้อยล่ะ แล้วก็ถามหาตัวอื่น อย่างเช่นถามหา M หรือว่าถามหา V นะ มันก็จะไม่ตรงตัวใช่ไหม เราก็จะมีการย้ายสมการ เอาคณิตศาสตร์เข้ามาช่วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในตัวอย่างที่สองอ่ะ ตัวอย่างที่สองอยู่ในหน้า สามสิบหก นะคะ หนังสือเรียนของเราเนาะ วิทยาศาสตร์มสองเล่มหนึ่งของสสวทนะคะ หน้า สามสิบหก โจทย์บอกว่าน้ำตาลทราย ห้าสิบเอ็ด กรัม จะสามารถเตรียมน้ำเชื่อมที่มีความเข้มข้นร้อยละ สิบเจ็ด โดยมวลต่อปริมาตรได้มากที่สุดกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร อ่ะ เหมือนเดิมค่ะ ขั้นแรก พอเราเขียนคำว่าวิธีทำเรียบร้อยแล้วนะ ขั้นแรกเราก็มาวิเคราะห์โจทย์กัน ว่าจากโจทย์เรารู้อะไรบ้าง จากโจทย์รู้นะคะ เขาบอกว่าน้ำตาล ห้าสิบเอ็ด กรัม นี่เนาะ ห้าสิบเอ็ด กรัม กรัมคือหน่วยของมวลนะคะ แสดงว่าตรงนี้ให้มาคือ M นั่นเองนะคะ M เท่ากับ ห้าสิบเอ็ด กรัม แล้วก็ จะสามารถเตรียมความ เอ่อ เตรียมน้ำเชื่อมที่มีความเข้มข้นนะคะ ให้ความเข้มข้นมาเป็นร้อยละ ดังนั้นก็คือเปอร์เซ็นต์นะ เปอร์เซ็นต์อะไรโดยมวลต่อปริมาตรนะคะ แสดงว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ M ต่อ V เท่ากับ สิบเจ็ด อ่า จากนั้นสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ถามว่าจะสามารถเตรียมน้ำเชื่อมได้มากที่สุดกี่ลูกบาศก์เซน น้ำเชื่อมเป็นสารละลายนะคะ สารละลายที่เกิดจากน้ำตาลผสมกับน้ำเนาะ ซึ่งน้ำตาลเป็นตัวละลาย ดังนั้น อันนี้เขาก็ถามหา V นั่นเองนะคะ V ของน้ำเชื่อมเนาะ น้ำเชื่อมเป็นสารละลาย โอเค ก็จะถามหาว่า V เท่ากับเท่าไหร่ สารละลายไปแล้วแสดงว่า M เนี่ยก็จะเป็น M ตลลนะคะ ขั้นตอนต่อไปจากสูตรของเราก็คือสูตรนี้ เปอร์เซ็นต์ M ต่อ V เท่ากับ M ตลล หารด้วย V สลล คูณหนึ่งร้อยค่ะ โอเค จากนั้นเราก็แทนค่านะคะ เปอร์เซ็นต์ M ต่อ V ตัวนี้รู้ว่าเป็น สิบเจ็ด นะคะ แทนตัวเลขลงไปค่ะ เท่ากับ M ตลล คือตัวนี้นะคะ เป็น ห้าสิบเอ็ด แทนตัวเลขลงไป แล้วก็หารด้วย V สลล นะคะ V สลล เนี่ยยังไม่รู้ค่า ก็ติดตัวมันไว้ แล้วก็คูณหนึ่งร้อยนะคะ ตัวเลขที่อยู่ในสูตร ตัวที่เราอยากได้เนี่ยคือ V สลล นะคะ ซึ่งตอนนี้ V สลล มันเป็นตัวหารใช่ไหม เราต้องทำการย้ายไปเพื่อให้มันอยู่ข้างบนนะคะ มันอยู่ด้านล่างเป็นตัวหาร ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อให้มันอยู่ด้านบน ซึ่งการย้ายจากหารนะคะ ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งมันจะกลายเป็นคูณ เราจะได้หน้าตาแบบนี้ ฝั่งทางซ้ายมือเนี่ยมีเลข สิบเจ็ด อยู่แล้วนะคะ เขียนไว้เหมือนเดิม V สลล เราย้ายมานะคะ จากหารย้ายมากลายเป็นคูณ ก็จะได้ สิบเจ็ด คูณ V สลล เท่ากับฝั่งทางขวามือนะคะ ก็จะเหลือ ห้าสิบเอ็ด กับ หนึ่งร้อย ซึ่งสองตัวนี้คูณกันอยู่ ห้าสิบเอ็ด คูณ หนึ่งร้อย ก็จะได้ ห้าพันหนึ่งร้อย ค่ะ อ่ะ ได้หน้าตาแบบนี้เรียบร้อยปุ๊บ ทีนี้เราจะหาแค่ V สลล นะคะ ตอนนี้มันอยู่ด้านบนแล้ว ซึ่งมันคูณกับ สิบเจ็ด อยู่ ดังนั้นต้องย้าย สิบเจ็ด ไปค่ะ จาก สิบเจ็ด คูณนะคะ ย้ายไปอีกฝั่งจะกลายเป็นหาร โอเค ฝั่งซ้ายมือนะคะ เราจะเหลือ V สลล นะ ฝั่งขวามือมี ห้าพันหนึ่งร้อย ไว้อยู่แล้วนะคะ ย้าย สิบเจ็ด มาจากคูณย้ายไปกลายเป็นหาร อ่ะ สิบเจ็ด อะไรได้ ห้าสิบเอ็ด ปึ๊บ สิบเจ็ด สาม นะคะ อ่ะ เราก็จะได้ว่า ห้าพันหนึ่งร้อย หารด้วย สิบเจ็ด เนี่ย มีค่าเท่ากับ สามร้อย ค่ะ สามร้อย อันนี้คือปริมาตร ปริมาตรนะคะ ตัวนี้มันเป็นกรัมใช่ไหม ตัวที่คู่กับกรัมนะคะ ปริมาตรมันคือหน่วยนี้ ซี เอ็ม กำลังสาม นะ ซึ่งสิ่งที่เขาถามก็ถามหาเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรด้วย เราก็จะเขียนว่า ซี เอ็ม กำลังสาม อ่า ได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นเราก็จะมาตอบ อ่า จะสามารถเตรียมน้ำเชื่อม ได้มากที่สุด สามร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร โอเค ก็เรียบร้อยนะคะ ตัวอย่างโจทย์ ทีนี้ให้พวกเราเนี่ยลองฝึกทำด้วยตัวเองนะคะ ฝึกทำด้วยตัวเอง อ่า ดูโจทย์นะคะ จะมีโจทย์ชวนคิดอยู่ในหน้า สามสิบหก อยู่สองข้อนะ เป็นชวนคิดหน้า สามสิบหก นะ มีจำนวนสองข้อนะ ก็ไปฝึกทำนะคะ ก็ลองฝึกทำดูว่าเราสามารถหาคำตอบได้หรือไม่ ถ้าสงสัยตรงไหนนะคะ ก็ทักมาถามใน Facebook นะคะ ในกลุ่มเฟซของเราเลย สามารถถามได้นะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ เดี๋ยวอันต่อไปเราจะมาดูนะคะว่า ความเข้มข้นตัวต่อไปเนี่ยมันเป็นยังไง หายังไงบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ไว้